สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแดงปลาสวรรค์วันนี้มาปรับปรุงอินเทอร์เน็ตบ้าน SkizzTV กันครับ คืออย่างนี้ครับ บ้านใหม่เขา นี่คือห้องเรียกว่าห้องไฟห้องโซล่าห้องอินเทอร์เน็ตเขานะครับเราเตอร์อินเทอร์เน็ตเดิมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ในห้องนี้นะครับก็ไม่ได้ผิดอะไรเพราะว่าบ้านสมัยใหม่เขาก็อยากจะซ่อนเราเตอร์ไม่ให้มันเห็นอะไรแบบนี้ถูกต้องไหมครับ ปัญหาก็คือเขาบอกว่าเน็ตกากมากนะพี่เจมบอกเน็ตกากมากนะกากยังไงนะครับเดี๋ยวผม test ให้ดูนะครับ ตรงนี้คืออยู่ในห้องต่อกับ Wi-Fi ตัวนี้อยู่นะครับอ่าก็กด speed test ไปนะตอนนี้ speed ที่ได้ก็คือ พันสามร้อยครับ พันสามร้อยนะในห้องนี้อ่ะก็ดูปกติดีใช่ไหมอ่ะเราถอยกันออกไปเรื่อยๆนะครับเราถอยกันออกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ปิดประตูห้องนี้ครับ ปิดประตูห้องนี้ไป แล้วก็เดินไปในที่ที่เราควรจะใช้เน็ตนะครับ ก็คือห้องนั่งเล่นตรงนี้นะฮะนี่คือห้องนั่งเล่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกด speed test อีกทีนะครับ เดี๋ยวเราจะกด speed test อีกทีนะครับ ครับ มันหายไปไหนล่ะ มันยังต่ออยู่ไหมเนี่ย ยังต่ออยู่ เรียกได้ว่าน่าจะตุยไปแล้วนะครับ ตอนนี้อ่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ping แปดอ่ะดาวน์โหลด ฮะ โอเคครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ คือเรายังต่อติดอยู่ครับ แต่ผมเชื่อว่าอันเนี้ยส่งแชทยังน่าจะหัวร้อนนะครับ คือแบบว่าส่งก็น่าจะไม่ไปแล้ว เดี๋ยวขอเดินล่อสัญญาณนิดนึงนะครับ ดูซิว่ามันจะดีขึ้นไหมเฮ้ย เมื่อกี้มันมาแว็บหนึ่งแล้ว มันมาแว็บหนึ่งแล้ว เนี่ยแหละครับสองเมกแล้วสามเมกยี่สิบเอ่อเนี่ยครับนี่นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ปัญหาหลักๆที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือเราเตอร์ Wi-Fi มันถูกขังไว้ในห้องนะฮะทีนี้ครับ ก็คุยกันว่าอ่ะด้วยความที่มันขังในห้องแล้วนะครับ ชั้นหนึ่งมันยังไม่รอดเลย ก็เลยแบบว่าจะทำ solution ยังไงดีนะครับ ทีนี้พี่เจมส์เขาก็ไปคุยกับทาง ASUS นะผมก็ไปคุยกับทาง ASUS ก็เลยได้ solution มาไหนๆทำแล้วทำให้สุดนะครับกับ ASUS Wi-Fi เจ็ด เซตนี้ครับ คือทาง ASUS เขาให้มาแบบว่าของแบบจะเรียกไง สุดในยุคนี้ก็ว่าได้นะครับ ตัว ZenWiFi BQ สิบหก นี้ก็คือสุดในสาย Home Use นะครับ สายที่แบบว่าแต่งบ้านได้เราเตอร์สวยๆ แบบนี้ ส่วนตัวนี้นะครับ ROG Rapture GT-BE เก้าสิบแปด ก็สุดในสาย gaming นะครับ เป็น ROG เป็น Republic of Gamer นะครับ ก็เรียกได้ว่าสุดทั้งคู่ก็เอามาลงในบ้านนี้นะครับ ทีนี้ผมออกแบบระบบไว้ยังไงบ้างนะครับ อย่างแรกเลยผมต้องบอกว่าบ้านนี้มันเหมือนจะมี bug อยู่อย่างหนึ่งก็คือสายแลนที่เดินระหว่างชั้นครับ เขาจะเดินไปชั้น หนึ่ง ไปชั้น สอง ชั้น สอง ไปชั้นสามนะแต่ปกติเวลาเราเดิน network กันอะเราจะเดินทุกเส้นกลับมาที่ชั้น หนึ่ง มาห้องเซิร์ฟเวอร์ถูกต้องไหมแต่อันนี้ไม่ครับ มันขึ้นไปแต่ละชั้นนะผมก็เลยออกแบบระบบมาได้แบบนี้ครับ นี่ครับ นี่คืออินเทอร์เน็ตที่เข้ามาทั้งสองค่ายของเราที่มันอยู่ในห้องเมื่อกี้นะครับก็คือมี Tree Broadband กับ AIS นะครับซึ่ง AIS เนี่ยเป็นโปรสองกิกะบิตเลยนะครับ Tree Broadband มีโปรห้าร้อยนะฮะอ่ะก็สองเส้นเข้ามาทีเนี้ยด้วยความที่เน็ตมันสองกิกะบิตแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้ทำแบบ load balance แล้วเพราะสองกิกะบิตก็เอายิงแรงชิบหายแล้วนะฮะ ก็เข้าไปที่เจ้าตัว ZenWiFi บี คิว สิบหก นะครับเพราะว่ามันรับ WAN ได้ สอง เส้นนะครับซึ่ง พอร์ต WAN พอร์ตแรกเนี่ยมันเป็นพอร์ต สิบ กิกะบิตด้วยนะครับแต่ฝั่ง AIS มันเป็นแค่ สองจุดห้า กิกะบิตก็ต่อเข้าไปฝั่งทีบรอดแบนด์ก็ต่อเข้าไปนะครับตัวนี้เวลาเน็ตดับมันก็จะสลับให้เองนะครับนี่คือของชั้นหนึ่งนะครับแล้วสายแลนที่ผมบอกว่ามันมีแค่เส้นเดียวใช่ไหมผมก็เดินจากชั้นหนึ่งขึ้นไปชั้นสองจริงไม่ได้ผมไม่ได้เดินหรอกผมก็เอาที่เขาเดินไว้มาเสียบนะครับจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองนะครับตรงนี้ก็จะวิ่งเป็น สิบ กิกะบิตขึ้นไปเลยนะครับเพราะว่าแลนพอร์ตเนี้ยมันเป็น สิบ กิกะบิตทั้งคู่นะครับ ที่ชั้นสองก็จะมี ZenWiFi บี คิว สิบหก อีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ต่อเข้า เอ็กซ์ ห้าสิบเจ็ด นะครับกระจายสัญญาณในห้องหลังบ้านอีก ห้องหนึ่งที่แบบว่าเป็นห้องลับที่ผมไม่สามารถเข้าไปได้นะครับแต่เดี๋ยวผม test ให้ดูระหว่างชั้นที่แบบว่าปกตินะครับแล้วทีนี้ชั้นสามนะครับห้องทำงานก็เอาเจ้าตัวแมงมุมขึ้นไปนะแบบว่าวางโชว์เท่กันเลยนะก็เป็นลิงก์ สิบ กิกะบิตขึ้นไปเช่นกันนะครับเรียกได้ว่า backhaul ของบ้านหลังนี้นะครับเป็นแลน สิบ กิกะบิตนะครับคือแบบว่าสุดในยุคนี้แล้วก็ว่าได้นะครับสำหรับ Home Use แล้ว Wi-Fi ก็เป็น Wi-Fi เจ็ด ทั้งหมดเลยอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู Speed Test Router ตัวใหม่กันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะต่อเข้ากับเจ้าตัว ASUS ZenWiFi นี่แหละเพราะว่า ตอนนี้ผม set up ทุกอย่างแล้วเรียบร้อยนะครับเรามาดูตรงนี้กันเลยดีกว่าว่าไอ้ตรงที่เมื่อกี้มัน test แล้วมันแบบว่า ได้ไม่ถึงเมกเนี่ยตอนนี้จะได้เท่าไหร่นะฮะไปดูกันครับ ping หกนะฮะดาวน์โหลดนี่ครับเจ็ดร้อยกว่าๆนะแปดร้อย นี่คือ test แบบ real world เลยนะครับ speed test กันตรงๆนะฮะ แล้วก็ auto นะครับตอนนี้ผมบอกเลยว่าเป็น auto ของทาง ASUS นะครับไม่ได้แบบว่าจูนละเอียดจูนอะไรนะครับนี่คือ แปดร้อย ในจุดที่เมื่อกี้คือสัญญาณมันยู่มากนะครับอ่ะแต่ทีนี้เราไป test ที่หน้าตัวเราเตอร์กันบ้างดีกว่านะครับอันนี้เรียกได้ว่า อยู่บนนี้ <laughs> นี่คือเราเตอร์นะครับอยู่บนนี้ครับเราเตอร์ Wi-Fi ผมบอกทางพี่เจมบอกว่าให้พี่เอาออกมาจากห้องเถอะนะอย่าไปขังน้องเลยนะครับเอาออกมาแล้วก็ทำชั้น <laughs> คือแบบกลายเป็นว่าช่างที่ทำบ้านให้พี่เจมเนี่ยเป็น modder ด้วยเขาก็เลยทำชั้นมีโลโก้ ASUS ด้วยเลยทีนี้นะครับเรียกได้ว่าขายกันเต็มที่นะครับตัวนี้ก็เป็น ZenWiFi อ่ะเดี๋ยวทีนี้เรามา test กันดีกว่าว่า Wi-Fi เนี่ยตรงเนี้ยมันได้ความเร็วเท่าไหร่นะครับคือเอาจริงเมื่อกี้แปดร้อยผ่าน Wi-Fi ห้องนั่งเล่นนี่ก็เหลือๆแล้วนะครับแต่ตอนนี้ นี่ครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่พันแปดร้อย หนึ่พันเก้าร้อย สองกิกะบิตครับ เรียกได้ว่าเต็มแพ็กเกจเน็ตเลยก็ว่าได้นะ test Wi-Fi ได้เต็มสองกิกะบิตเลยนะฮะ อัพโหลดมันควรจะได้พันหนึ่งนี่ครับ เอ เอส สองกิกะบิตเราได้แสดงแสนยานุภาพแล้วเรียบร้อยนะฮะ นี่คือชั้นหนึ่งนะครับคือโอเคครับตอนนี้มันบอกว่ามันเป็น auto แล้วมันจูนให้แบบเร็วแรงที่สุดแน่นอนครับเราเตอร์ทุกยี่ห้อเนี่ยมันก็จะขายมาแบบว่าให้ตัวเองมันเร็วแรงนะครับแต่การใช้งานในบ้านเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้จูนให้เสถียรเป็นหลักนะครับเดี๋ยวเราว่ากันท้ายคลิปว่าเราจะจูนกันยังไงแต่ตอนนี้ไปดูชั้นสองกันครับชั้นสองเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัว ZenWiFi บี คิว สิบหก เหมือนกันนะครับอยู่บนหิ้งเหมือนกันนะแต่อันนี้เราจะไม่ test ใต้ตัวเราเตอร์แล้วนะครับเราจะ test ที่ ในห้องทำงานกันบ้างนะครับก็คือ เรารู้แล้วว่า test ใต้เราเตอร์มันได้สองกิกะบิตนะครับเราจะมา test ในห้องนี้นะครับอ่า ทีนี้เรามาดูกันนะครับสมมติว่าผมนั่งทำงานอยู่ในห้องนี้นะฮะ แล้วก็กด Speed Test ไปหนึ่งทีสิ่งที่ได้ก็คือ จัดไปครับ หนึ่งพันแปดร้อย บน Wi-Fi ในห้องทำงานนะฮะ ก็เอาเรื่องอยู่นะ อัปโหลดทันเต็มครับ ไม่ใช่ปัญหาอะไร ทีนี้เดี๋ยวต่อไปเราไปดูชั้นสามกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับเจ้าแมงมุมของเรานะฮะ มา ขึ้นมากันเลยนะฮะ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นห้องทำงานกันแล้วกันนะฮะ ห้องทำงานที่มีเราเตอร์อยู่ในห้องทำงานเลยนะฮะ และนี้เรียกได้ว่าเหมือนเป็นแบบคลิปทัวร์บ้านไปแล้วก็ว่าได้นะแบบ ถ่ายแบบเดินยาวๆเลยนะอ่ะเปิดเข้ามาตรงนี้นะฮะ นี่เข้ามา ก็จะ มีแมงมุมอยู่นี่ครับ นี่คือเราเตอร์ ROG ของเรานะฮะแล้วก็แน่นอนมันน่าจะสวิชมาแล้วนะ เพราะว่ามันโรมมิ่งแล้วก็แบบว่าไม่ต้องเปลี่ยนชื่อไม่ต้องไปตั้งอะไร speed test ไปเลยครับ แต่เดี๋ยวไปตรงนู้นดีกว่า เอาแบบนั่งทำงานอยู่ตรงโต๊ะทำงานอะไรแบบนี้นะ เอาใหม่เอาใหม่อ่ะ มาอยู่นิ่งๆตรงนี้กด speed test ไปหนึ่งที โอเคครับ นั่นแหละครับ ก็เรียกได้ว่าเต็มที่กับสิ่งที่มีนะ แล้วก็อันนี้อ๋อ อันนี้คือ ห้าเจ็ด ตัวที่พี่เจมมีอยู่นะฮะก็คือ ของเดิมนะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งข้อดีของ Router ASUS ก็คือเทคโนโลยีที่เรียกว่า extendable router นะครับวันนี้ไม่ได้เตรียมกันนะ คือเหมือนว่าเขาวางทำอะไรอยู่ตรงนี้พอดีนะ ก็คือเราสามารถผสมรุ่นกันได้นะ ผสมรุ่นในที่นี้ก็คือถ้าเราดูใน เจ้าตัวแอป ASUS Router เนี่ย จะเห็นว่านี่นะเรามีทั้ง ZenWiFi บี คิว สิบหก เอ เอ็กซ์ ห้าเจ็ด แล้วก็ตัว จี ที บี อี เก้าแปด เราสามารถรวมรุ่นเราเตอร์มาเป็นเครือข่ายเดียว ชื่อเดียว ทีเดียวได้เลยนะครับ ยังไงนะก็คือ เราอาจจะมีตัวนี้อยู่แล้วที่บ้านแล้วแบบว่าเฮ้ยมันแรงไม่สะใจไปซื้อตัวใหม่มาแล้วแบบว่าอยากจะเอาตัวนี้ไปไว้แบบในห้องหลังบ้านแบบนี้ที่บอกว่าอยากจะให้ Wi-Fi ไปถึง เราก็สามารถเอามาเชื่อมกันได้นั่นเองแล้วแล้วก็ทำได้ง่ายๆผ่านแอป ASUS Router ตัวนี้เลยนะครับ เราขายของกันตรงๆณตรงนี้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เดี๋ยวต่อไปเราไปดูวิธีการจูน Wi-Fi ยังไงใน ห้า นาทีที่ว่า ใช้งานให้เหมาะสมกับบ้านของเรานะครับ คือต้องบอกว่าตอนนี้เราเตอร์ทุกตัวมันถูกจูน Wi-Fi ให้แรงที่สุดอยู่ครับ แกะกล่องมาเนี่ย แน่นอนผู้ผลิตเขาก็อยากให้มันแรงเขาก็จูนมาแรงที่สุด แต่เราจะจูนยังไงให้ใช้งานได้ดีและเสถียรที่สุด เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เรามาดูกันครับกับการจูน Wi-Fi ภายใน ห้า นาทีนะครับ สิ่งที่เราจะปรับได้ในหน้าตั้งค่าของเราเตอร์ Wi-Fi ของเรานะฮะ อันนี้ก็เข้าไป หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด นั่นแหละก็คือ Channel Bandwidth กับ Channel นะครับมันคืออะไรยังไงเรามาทำความเข้าใจกับ Wi-Fi กันก่อนนะครับ Wi-Fi เนี่ยมันจะมี Channel เหมือน Channel ที วี เราเนี่ยแหละ ซึ่ง Channel พวกนี้เราจะแชร์กันใช้นะครับก็คือเราใช้ข้างบ้านใช้ทุกคนใช้ใครที่ใช้ Wi-Fi ใช้นะครับส่วน Channel Width เนี่ยก็คือความกว้างของไอ้ Channel นี้นะครับถ้าเกิดบอกว่านี่อันนี้อย่างเช่นอันนี้นะครับของใครไม่รู้หัวเว่ยเนี่ยหรืออันเนี้ยเนี่ยนะครับ อันนี้คือ Channel Width แคบนะครับแคบก็คือเปรียบเสมือนเหมือนถนนเลนเดียว แต่อันเนี้ยคือ Channel Width กว้างนะครับถามว่ามันต่างกันยังไงนะครับ Channel Width แคบนะครับก็คือรถวิ่งได้ทีละคันถูกต้องไหมอ่ะถ้าพูดง่ายๆก็คือเน็ตเราจะไม่เร็วนั่นแหละนะครับเน็ตเราจะแบบว่าค่อยๆไปเลยแบบนี้ แต่ถ้าบอกว่า Channel Width กว้าง เรามารวมพลังกันเอา Channel ทุก Channel ที่เราตั้งมาเนี่ยมารวมพลังกัน แล้วก็ทำให้มันวิ่งไปได้พร้อมกันทำให้เน็ตเราเร็วขึ้นนะครับอันนี้พูดแบบภาษาบ้านๆนะคนที่แบบลึกทางด้าน Wi-Fi อาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้นะอ่ะแล้วถามว่าอ้าวแคบกับกว้างมันต่างกันยังไงอีกนะฮะถ้ามันแคบใช่ไหมเราก็เหมือนว่าเอ้ยเราก็แอบแอบอยู่ใน Channel ของเรา ข้างบ้านก็อยู่ใน Channel ของเขา แต่ถ้าบอกว่าเราตั้ง Channel Width กว้างคุมตึ้งไป โดนทุกคนทุกบ้านรอบข้างนะข้างบ้านก็กวนเราเราก็กวนข้างบ้านแย่งกันใช้ตบตีกันไปกันมา เพราะผมอยากจะบอกว่า Wi-Fi เป็นสิ่งที่ หนึ่งคน สามารถพูดได้หนึ่งครั้งในหนึ่ง Channel งงไหมคือในสมมติว่า Channel สามสิบหกเนี่ย Channel แรกของ Wi-Fi เนี่ยโน้ตบุ๊กผมคุยอยู่ มือถือจะคุยต้องรอนะโน้ตบุ๊กคุยเสร็จมือถือคุยต่อวนๆอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนมันจะคุยได้พร้อมกันดังนั้นไอ้นี่แหละอาจจะเป็นเหตุผลของ Wi-Fi ช้าในหลาย ๆ บ้าน เพราะว่าเราเตอร์ที่เขา ขายมาเนี่ยนะครับแน่นอนครับเขาก็อยากจะโฆษณา speed test ทุกอย่างให้เร็วที่สุดเขาก็เลยมาจัดมากว้างที่สุดเท่าที่ชีวิตมันจะทำได้นะครับโอเคครับ มัน speed test ได้เร็วอย่างที่เห็นไปในรีวิวช่วงแรก ๆ ที่ผมพาเดินกด test ทั่วบ้านเนี่ย แต่การใช้งานเราก็มีบ้านข้างๆด้วยมีอะไรด้วยนะครับ เราก็อาจจะต้องแชร์กันไป วิธีการจูนของผมก็คือลด Channel Width ให้แคบลงนะฮะแล้วก็ปรับ Channel ให้หลบข้างบ้าน คือถ้าข้างบ้านไม่เราหลบเราเราก็หลบข้างบ้านก็ได้นะครับ ก็โหลดพวกซอฟต์แวร์สแกน Wi-Fi พวกนี้มา แล้วก็หา Channel ว่างๆ ลงไป แล้วก็ปรับ Channel Width ให้แคบๆนะครับ คือเราต้องดูอุปกรณ์เราด้วย ถ้าบอกว่า เรามีมือถือรองรับ สามร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์โอ้โห Wi-Fi เจ็ด test ได้เต็มที่ ถามว่าเราจะ speed test ทุกวันไหม ก็ไม่นะครับ เราใช้งานทั่วไปถูกต้องไหมเราก็แคบได้ หรืออย่าง MacBook ที่ผมใช้เนี่ย MacBook ส่วนใหญ่จะรองรับ Channel Width แค่ แปดสิบ เมกะเฮิรตซ์แล้วถามว่าเราจะปรับ หนึ่งร้อยหกสิบ ไปทำไมนะฮะ ก็นั่นแหละครับ ก็ปรับแค่ แปดสิบ ก็พอแล้วอะไรแบบนี้นะฮะ นี่ก็คือการจูน Wi-Fi ของผมนะครับ เวลา test speed เสร็จรีวิวเสร็จทุกอย่างผมก็จะปรับแคบมาเพื่อให้ว่ามันใช้งานได้ดีขึ้นนั่นเอง แล้วก็ไม่ไปตบตีกับใครขนาดนั้นนะฮะ ก็มีอีกหนึ่งสิ่งครับที่ผมแนะนำให้ทำก็คือกรณีที่เราลงเราเตอร์ใหม่ในบ้านแล้วเนี่ย แนะนำให้ไปปิด Wi-Fi ในเราเตอร์แถมอันเดิมด้วยนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า Wi-Fi มันเป็นคลื่นที่เราแชร์กันใช้ทุกคนถูกต้องไหมเราเปิดใช้ของใหม่ไอ้ของเดิมมันก็ยังถูกใช้ถูกทำงานอยู่ มันก็คือแชร์กันก็ไปปิดมันซะถ้าเราไม่ได้ใช้นะครับ ก็ ประมาณนี้สำหรับการจูน Wi-Fi ภายใน ห้า นาทีนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วเพียงเท่านี้ แต่ก่อนที่จะจากไปผมขอให้ดูแอปตัวนี้นิดนึงนะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยพี่เจมส์คงไม่มาจูนอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะให้เขาใช้แอปนี้นะครับ แอปนี้มีชื่อว่า ASUS Router นะครับ เป็นแอปสำหรับผู้ใช้ทั่วไปที่แบบว่าเอาไว้ดูได้ว่า เฮ้ย มีใครใช้เน็ตอยู่ มีอะไรแบบนี้ แล้วเราสามารถแบบบล็อกได้นะครับ นี่ไม่อยากให้ใช้เน็ตกดทิมบล็อกไปได้เลยนะ หรือเราดูได้ว่าอุปกรณ์เราลิงก์อยู่อย่างแบบถูกต้องสวยงามนะครับ เช็คได้ว่ามีอะไรบ้างนะครับ หรือว่า ดูได้ด้วยว่าเราใช้เน็ตอยู่เท่าไหร่นะครับนี่ใครใช้เน็ตวิ่งอยู่เท่าไหร่คือเนี่ยเห็นไหมใช้งานจริงในบ้านเขาก็ต่อเล่นอะไรกันอยู่วิ่งอยู่แค่นี้เองนะครับเน็ตสองกิกะบิตนะก็ดูง่ายๆผ่านแอป ASUS Router นะครับจะเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi จะทำอะไรก็ทำได้นะวันนี้ก็ขายของกันนิดนึงสำหรับวันนี้ก็จบแล้วเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครั้งต่อไปสำหรับวันนี้แดงปลาสวรรค์สวัสดีครับ